สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาติดเกาะ เอ้ยไม่ใช่ ติดภูเขา เอ๊ะ หรือว่าเราติดอยู่บนรถ ติดอยู่บนรถ 24 ชั่วโมง เราจะเอาชีวิตรอดได้ไหม
ใช่หรอ ใช่หรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอ้า แต่มันมีรถพังอยู่ไง
เราต้องเดินทางไง
เราต้องเดินทางไกล แต่รถมันพัง เราจะไปได้ไหมอ่ะไม่เชื่อ
ใช่ไงแล้ว เราไม่ได้ติดรถ
เราไม่เชื่อเข้าไปดูครับทุกคน แมปใหม่นะครับ เราจะเข้าไปดูเกม
ไม่บิงไม่
เอาอันไหนดี เอามีผู้เล่น2คนได้ไหมบาย แล้วก็บิงเข้าได้ไหม
เข้าไม่ได้
อ้าวบิงเข้าไม่ได้ ต้องเข้าอันไหนละบาย อุ้ยนี่ไง2คน เอาละครับ เราได้เล่นกัน2คนพอดีเลย
โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ย แล้วเราจะรอดไหมครับเนี่ย เรามาดูนะว่าติดรถจริงไหม นี่ไงติดรถ
เอ๊ะติดรถที่ไหน
เนี่ยดูสิทุกคน มันมีรถพังอยู่
พ่อ
อ๋อ เราต้องเดินทางกลับบ้านใช่ไหม ตอนนี้เหมือนเราอยู่กลางทะเลทรายเลย เปิดประตูออกมาครับ อ้าว ไบร์ทช่วยน้องไบร์ทช่วยน้อง
บิมกดค้างกดค้าง
ตอนนี้น้องไบร์ทหยิบล้อรถออกมา อุ้ย หยิบล้อรถออกมาใส่
เอา
เราต้องซ่อมรถใช่ไหม เราถึงจะเดินทางได้
ใช่
เราให้ใครมองก่อนได้ไหมอ่ะ เราทำทีละคนได้ไหมครับ ให้ไบร์ทเป็นคนมองก่อนอะ ไบร์ทไปมองดูว่าบิงทำอะไรบ้าง ตอนนี้บิงหยิบประตูเสร็จแล้วบิงก็เอาไปใส่ แล้วไบร์ทก็ทำยังไงครับ ไบร์ทก็หยิบประตูได้เหมือนกัน ไบร์ทก็เอาไปใส่ตรงไหนครับ เราจะซ่อมรถหลัง รถคันนี้ คันนี้เหมือนรถตู้เลยเนาะ
ใช่
เรามีเวลาไหม
ไม่มี
ถ้าเราซ่อมไม่ทันจะเป็นไรไหม ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่มีไม่เลย
อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
บิงไปจะขยับรถก่อนไปขอขยับ
ให้ไบร์ทมองก่อน
ไปขอ
ไบร์ทมอง นี่ดูซิ ดูน้องทำอะไร น้องเขายกประตู น้องใส่ได้ไหมน้อง
ใส่ไม่ได้
น้องใส่ไม่ได้น้องมาข้างหลังเลย
ไม่มันผิดอัน
น้องเดินมาข้างหลัง
อ๋อ
จริงด้วย
มันต้องเป็นอันนี้
ไบร์ทถอยไปดูซิว่าน้องใส่ข้างหลังได้ไหม นี่ใส่ได้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ของหนูของบิง
ไบร์ทมองบิงไปเรื่อยๆ ไบร์ทมองบิงไปเรื่อยๆ นี่ไงบิงใส่ได้อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเกมนี้ให้ไบร์ทมองก่อน ดูซิ
โอ้
บิงจะใส่ล้อได้ไหม
โอ้เจ้า
เดี๋ยวถ้าบิงใส่ล้อเสร็จปุ๊บนะ ต่อไปไบร์ทเป็นคนใส่มั่ง
ใส่อะไรอ่ะ
ก็เหลืออะไรไบร์ทก็ใส่ เราตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเหลืออะไรบ้าง
ใส่มันต้องมันมีให้ใส่อีก
มันมีให้ใส่อีกเยอะเลย เพราะรถคันนี้ยังวิ่งไม่ได้หรอก
ไม่บิงไม่ใช่ ต้อง
ใส่ได้ไหมไบร์ท เรามาดูเครื่องน้องบิงกันบ้างครับ นี่คือตัวพี่ไบร์ทนะครับ ตัวพี่ไบร์ทยกล้อแล้ว
เอ้า
แต่ล้อก็ยังใส่ไม่ได้ รอดูไปเรื่อยๆครับ รอดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้พี่ไบร์ทใส่ชุดลูกเสือนะครับ ถอยออกมาไกลมาก ถือล้อมาอันนึง ไบร์ทจะทำยังไงต่อครับ จะใส่ได้ไหม
เอ้าทำไมอันนั้นมันได้อ่ะ
ไม่เป็นไรครับ ลองทำดูไปเรื่อยๆครับ
พ่อเราหิว
อ๋อ เราดูตรงไหนอ่ะ อ๋อทุกคน
แล้ว
เราต้องดูความหิวของร่างกายเราด้วย
เฮ้ย
อ๋อ หรือว่าเราต้องไปคันนี้
จริงด้วย
อ๋อ เราต้องไปรถคันนี้
เราไปผิดคัน
เราไปผิดคัน แต่ตอนนี้เราหิว บิงตามดูพี่ไบร์ทก่อน บิง ยังไม่ได้ บิงยังทำอะไรไม่ได้
แป๊บนึงนะ
บิงยังทำอะไรไม่ได้ครับ
อ้าว
ใช่ บิงต้องตามดูพี่ไบร์ทก่อน
พ่อหนูถูกขัง
เอาแล้ว นี่ไบร์ทบิงเปิดให้ได้นะครับบิงเปิดให้ได้ พี่ไบร์ทถูกขังอยู่ข้างในหรือเปล่าโอเคโอเคข้างในนั้นมีของกินอ่ะบิงไปกินก่อน
มีของกิน
บิงกินกล้วย
ใบขอแอปเปิ้ล
เราอย่าเพิ่งกินเยอะนะถ้าเราอิ่มอย่ากินนะเราต้องเก็บไว้
เราต้องเอาไฟฉายไปด้วยนะ
ใช่ใช่
นี่เราต้องใส่ในนี้
วางไว้บนข้างหลังเลย
อ๋อวางไว้บนหลังรถเลยใช่ไหมครับ
เนี่ย
โอเคเก่งมากบิงครับตอนนี้ถึงเวลาที่บิงคอยดูพี่ไบร์ททำงานบ้างอ่ะบิงไปตามหาซิว่าพี่ไบร์ทอยู่ไหน
ใบมาแล้ว
โอเคไบร์ทอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงรถ
โอเคไบร์ทเอาเครื่องยนต์เหรอไบร์ทเจอเครื่องยนต์เครื่องยนต์ต้องอยู่ข้างหน้าครับ
เครื่องยนต์
ใช่ไบร์ทบิงไปดูซิพี่ไบร์ทใส่ได้ไหม ใส่เครื่องยนต์ลงไป โอเคเก่งมากครับ โอเคเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
นี่ ได้แล้วต้องเติมน้ำมันไหม
เติมครับเราใส่ล้อให้ครบก่อน รถของเรายังวิ่งไม่ได้นะบิงตามดูพี่ไบร์ทไว้
บิงตามใบมานะ
หนูวิ่งไวอะสิ
ตอนนี้พี่ไบร์ทเข้าไปอยู่ข้างในห้องนี้
ต้อง
แล้วพี่ไบร์ทก็เจออุ้ยไบร์ทเจอหลุมอะไรข้างล่างอ่ะเฮ้ยข้างล่างเจออะไรบิงตามลงไป
น่ารัก
บิงตามลงไป
บิงมาดูนี่
โอเค
หนูเอาออกมา
นี่ นี่
อุ้ยอุ้ย
นี่น่ากลัว
เราเจอแมว
น่ากลัวมาก
น่ากลัวเหรอ
เนี่ย
อ๋อเราเจอรูปภาพน่ากลัวเนี่ยดูสิ
เอ้ย นี่คืออะไร
นี่ไงเราขึ้นกับแบงบนได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
บิงมาเร็ว
นี่ไงเจอประตูอีกแล้วเอาประตูขึ้นไป
เอานี้ไปด้วยอาหาร
โอเคโอเคตอนนี้เรายังไปไหนไม่ได้เลยนะมันยากมาก
ใบจะเอาล้อ
การที่เราจะประกอบรถหนึ่งคันนะเราต้องมีล้อ4ล้อมีประตูอีก4ประตู มีเครื่องยนต์มีน้ำมัน ไปงั้นเราช่วยกันทำเลยแล้วกัน เนาะเราไม่ต้องดูกันแล้ว
พ่อ
เพราะเราต้องรีบแล้วล่ะ
หนูใส่ไม่ได้อ่ะ
ก่อนที่จะมืด ค่อยๆค่อยๆเราต้องค่อยๆทำ ไปเราช่วยกันเลย
หนูเล่นไม่เป็น
อุ้ยบิงใส่ได้แล้วเก่งมาก
อ้าว
ไม่เป็นไร
พี่ไบร์ทเอาออกเหรอ
ไม่เป็นไรล้อมันจมอยู่เฉยๆมันใส่ได้แล้วเหลือล้ออีกอันนึงทุกคน
อ๋อ
บิงมาใส่ให้หน่อย
หยิบล้อไปโอเคบิงเก่งมาก
ต้องใส่บิงมาใส่ให้หน่อย
ได้บิงกำลังไปใส่ครับ
ไม่ต้องหยิบล้ออีกอันหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอเคใส่ล้อครบเหลือฝากระโปรงเหลือฝากระโปรงอีกแผ่นหนึ่ง
ฝาบนเนี้ยเหรอ
ฝากระโปรงหน้าครับฝากระโปรงหน้าไม่ใช่อันนี้ เราไปหาฝากระโปรงหน้าครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้แม่พ่อไม่ใช่
เออใช่มั้งลองดู
ลอง
ลองดู
อาจจะได้
บิงไปยืนมองบิงไปยืนมองดูซิพี่ไบร์ทใส่ได้ไหม บิงไปยืนมองเลยครับ
ใส่ได้ มันจะใส่ได้ไหม
เดี๋ยวต้องเอาถังน้ำมันออกก่อน
อ๋อมันต้องใส่อันนี้
อ๋อ
ไม่ต้องใส่ข้างหลังเหรอ
มันต้องใส่อันนี้ลืมใช่เหรอมันสีไม่เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรน่าจะใช่ นี่
โอ้เย่บ้าค่ะ
ใช่ ข้างหน้า
เหลือฝากระโปรงอีกแผ่นหนึ่ง
มันมีสองแผ่นขอวางมั่ง
ใช่ นี่ไงไบร์ทดูไบร์ทยืนดูไบร์ทดูซิบิงจะปิดได้ไหม
นี่
นี่ ข้างล่าง
บิงจะปิดได้ไหมครับอุ้ยปิดได้แล้ว
เหลือล้ออีกล้อนึงเลยอีกสองล้อ
ล้อครบหมดแล้วล้อครบหมดแล้ว
หรือว่าเอามาครบไปแล้ว
พ่อแบงค์ดูอยู่
น้ำมันน่ะน้ำมัน
ตอนนี้นะครับเหลือน้ำมันเราใช้ทั้งหมด7 ลิตร เติมน้ำมันเลย7 ลิตร
มานี่หนูทำเอง
ไห
พ่อเนี่ยมันต้องเปิดฝาก่อนหรือเปล่า
นบิงกดข้างหลัง
ไหนอะฝา
หลบไปก่อนสิ เนี่ย หลบไป เอานี้ออกอ่ะจะเอา เนี่ย
จริงด้วยต้องเปิดฝาก่อน เปิดฝาก่อน
ใช่ไหม
เปิดฝาก่อน
เนี่ย
นี่ได้แล้วเอ้า
9 ลิตรเมื่อกี้มันขึ้น9 ลิตร
เนี่ย
เปิด
แล้วก็เอา
มันยังอยู่
ฝาแล้ว
ไปเติมเอาไปเติม
เติม
อุ้ยน้ำหกน้ำหก
เลย ว้าย
น้ำหก เอ้า
น้ำหกน้ำมันหก น้ำมันหกครับทุกคนเมื่อกี้
พ่อหนูเล่นไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ค่อยๆทำดูไม่เป็นไรลูก
ก็ เนี่ยเดี๋ยวกด
เล่นผิดก็ไม่เป็นไร
กดตรงไหนอะ
ตรงนี้
บิงถอยออกมาก่อน
กดยังไงอะกดยังไงอะ
โหเติมน้ำมันยากจัง5แล้วเหรอ
ยังเลย
ยังอันนี้ยังขึ้น0อยู่
ไม่ใช่นี้หรือเปล่า
อ่ะหนูลองสิ อ้าว
อ้อ
อ้าว
นี่หิว
บิงหิวตายไปแล้ว
มันต้องเรื่องความหิวด้วยพ่อ
ใช่
พ่อแบงค์ให้หา
พ่อแบงค์ให้หาก่อนอ่ะ
ให้ทำแต่รถ
ไม่เป็นไรก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
พ่อยังไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไร แล้วพ่อแค่ลองเฉยโอเคครับทุกคนเราไปไม่ผ่านครับเราสร้างรถไม่ได้แล้วน้องบิงก็หิวน้องบิงตายไปแล้วเราลืมดูความหิวเลยอ่ะ
ก็พ่อบอกอ่ะ
พ่อบอกให้หา
ใช่
พ่อบอกว่าให้หาก่อน
ใช่ เราก็เลยตายเลยไงน้องบิงลืมดูว่ามันหิว
ไม่ก็พ่อให้หาก่อนพ่อแม่ หนูหามันไม่เจอ
พ่อไม่ได้บอกให้หนูไปกินใช่ไหม
ใช
ใช่
่
โอ้
โอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
เพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องวิ่งไว้ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย